สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็ได้เบบี้ทีมา เบบี้ทีแมวเหมียว เราจะไปเปิดให้เด็กๆดูนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรวันนี้ ไปนั่งเลยครับ ซื้อมาฝากสวัสดีครับ อันนี้น้อง น้องอะไร
รอแกนค่ะ
น้องแกนอันนี้น้องอะไร น้องฝ้ายแล้วก็น้องฟิล์มแล้วก็น้องธัญญา อันนั้นน้องแหนมเนียง มาครับทุกคน
อยากแกะ
เราจะมาเปิดก่อนที่เราจะเปิด มานั่งล้อมวงก่อนครับทุกคน
อยากแกะ
มานั่งก่อนทุกคนมานั่งก่อนนะ
เยอะมานี่ อยากแกะ
นั่งล้อมวงก่อนนะ อ่า นั่งล้อมวงหรือยัง
ลมลงเลยค่ะ
ล้อมวงแล้วเหรอ <laughs> อันนี้เขาเรียกวีอะไร
เอ่อไม่รู้ มันคือกล่องสุ่มแมวนำโชคค่ะ
วีแมว แมวนำโชคโอ้โหเดี๋ยวก่อนที่เราจะเกะ
โอเค อยากอยาก
รายงานตัวก่อนอันนี้ชื่อน้องอะไร
อยากแกะ แหนม
น้องแหนมข้าตัว
แหนมค่ะ
ชื่อจริงเข้าโรงเรียน
นัชชาอิสำราน
ฮะ
นัชชาอิสำราน
นัชชาอิสบรานอันนี้น้องอะไร
ค่ะ ไป
น้องฟิล์มชื่อจริงชื่ออะไร
ก็มันละกัน พี่ตุ๊ก
<laughs> ชื่อจริงชื่ออ๋อ อันนี้น้องอะไร
น้องแกค่ะ
น้องแกชื่อจริงชื่ออะไร
อย่าว่าถือระวังค่ะ
อันนี้น้องฝ้าย ใหญ่กว่าเพื่อนชื่อจริงชื่ออะไร เอา เอาชื่อหัวเราะเหมือนกันเหรอ
มันวิชา
เออชื่อหัวอ้าวอันนี้ชื่ออะไร
มันวิชาประวัติโตแต่ละหน้า
กาลนาถคำภาษาชื่อเล่นชื่อ
สารเนี่ย
น้องธัญญานะครับเป็นเจ้าของกองชุมเอาทุกคนหันหน้ามาให้มันเห็นทุกคนเร็วๆนี่ กองชุม
นี่ยังไม่รู้
กองชุมวีอะไรเอาหันหน้ามายิ้มด้วย
นี่ยังวีแปด
วีอะไร วีอะไรเอายกมือเฮ
แปดโมเม วีหนึ่ง
เอาหันหน้ามาดีวีอะไรหันหน้ามาธัญญา
วีเออยังหัว
วีอะไร
วิสลูวีสี่ โบแมนวีหนึ่งหรือเปล่า
เอามา ก่อนที่เราจะเปิดเราต้องเลือกก่อนเลือกห้ามซ้ำกันห้ามซ้ำกันเดี๋ยวให้เอ่อ
อยากได้ตัว แมว
พี่แหนมเลือกก่อนแหนมมาตัวไหนคิดว่าเป็นตัวไหน
แมวเฮ้ย
อ้าวพี่แหนมคิดว่าเป็นแมวขาว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แหนมคิดว่าเป็นแมวขาว อ่าน้องฟิล์ม ตัวไหน
เพลง
ใครจะเป็นคนถูกอ้าวน้องฟิล์มเป็นแมวตัวนี้ อ้าว สัญญา ตัวไหน สัญญาเอาตัวไหนอ๋อจำไว้นะว่าตัวเองเอาตัวไหนนะน้องสัญญาตัวนี้นะ อ่า แหนมตัวไหน
โอ้โมเม
เอาแม่แหนมแกน
ซ้ำได้ไหม
ตัวไหน
ซ้ำได้ไหม
จำได้ตัวไหน
ตัวนี้
ตัวไหน ตัวไหน ไหนเอามาดูสิ
ตัวแมว
หนูกะสีเอาตัวนี้
ตัวนากล้องเนี่ย
ไม่น้องธัญญาเลือกตัวไหนเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่หนูเลือกตัวนี้
อ๋อซ้ำกับธัญญาตัวนี้
หนูเลือกตัวนี้เลือกตัวนี้
อ้าวคนสุดท้ายก็คือ
สัญญา ก็อยากได้ secret
ไหนเอาไหมเอาไหนตัวไหน
หนูก็อยากได้ secret อยากได้ secret อยากได้
อยากได้สีเค
เออ
secret
อ่าแต่ทุกคนมีตัวเลือก
ค่ะ
อ่าเอาเอื้อยไฟเอาตัวไหน
เอาตัวนี้
พี่ฝ้ายเอาตัวไม่เหมือนเพื่อนหรือเปล่าอ้าวพี่ฝ้ายเอาตัวสีเหลือง อ่าไม่เหมือนกันเอาทบทวน
สีเหลือง
แหนมตัวไหน แหนมตัวนี้ ฟิล์ม ฟิล์มตัวนี้สัญญา สัญญาตัวนี้ ออแกน ออแกน เปลี่ยนตัวเอาตัวที่ดำว่ะเออ ไปเอามา
อย่าแกะนี่
พ่อจะเป็นคนแกะ
ไม่เอา
ว้า
เอายุติธรรมที่สุดพวกหนูเป็นคนลุ้นสิให้พ่อเป็นคนแกะพ่อเป็นคนซื้อมา
ฮัลโหล
เออหันหลังหันหลังลุ้น
ฮัลโหล ไม่เอา
เร็วๆหันหลังลุ้น
ไม่ได้เพิ่งจะเพิ่ง
ระวังโดนขาน้องนั่นขาน้องจิก หันหลังลุ้นนะครับทุกคน
ไม่ได้ไทย
หันหลังดีๆสัญญา หันหลังลุ้นนะครับทุกคน ยึบเราก็มาแกะกันเลยมันจะมีกลิ่นหอมเหมือนทุกทีสัญญาหันหลัง
หอมเหมือนคนตีน
หันหลังหันหลังหันหลัง หันหลังลุ้นเหมือนเดิมนะครับทุกคน มากันเลยครับทุกคน
บ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วนั่น อันนี้
แกะเลย แกะเลยหันหลังนะครับทุกคนอ้าวลุ้นนี่สีชมพูมาแล้ว
ดีใจ
ว้า
สีชมพูมาแล้วอย่าจับ
อยากกา
เอาให้จับไว้ทุกคนจับดูก่อนเอา
ไป
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะรู้เราต้องไม่ให้รู้นะครับทุกคน จะใช่ตัวไหนเอ่ย
ตัวหน้ากล่องให้สัญญาแกะหน่อยว่าหนูดูการหนูหนูอยากหนูหนูอยากหนูอยากแกะหลวง
พอดูการ์ดแล้ว เดี๋ยว อ่า
ได้ตูได้ตูได้
ค่อยๆแกะค่อยๆแกะ
แกะ
ตู
ค่อยๆแกะค่อยๆ
แกะ
ได้ตูหนาทรง
แกะ ค่อยแกะค่อยๆแกะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นซองไม่ใช่แน่นอนจับด้วยกันเร็วๆเดี๋ยวแกะทีละนิดจะแกะแห้งจะแกะแห้ง
หนูแกะเอง
เบาๆเบาๆเบาๆดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อน
อุ้ยดิ
หอมค่อยๆดูนะครับดูสี
เล ย
ตัวอะไรครับตัวอะไร ด้วยตัวสีดำตัวสีดำ
เลย
เฮ้ยมีกระเป๋าด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่
อะไรวะ
สีน้ำตา
เจ้แต่แต่แต่สวยมากตัวนี้
อุ้ย
โอ้ตัวนี้เป็นตัวที่สวยมากครับทุกคน โอ
ตัวนาก้อ้ งตัวนานี่
ตัวนี้สวยมากเอามองมา
ยาวเทียบ
มองมามองมา มองมาใหม่ดีๆ โอ้ตัวนี้สวยมากครับทุกคน โอ้สวยมากเอาให้ลองจับดูนุ่มมาก
อุ้ยตักกิ้งด้วย อุ้ยนุ่ม
<laughs> นุ่มไหม
ว้าย
นุ่มไหม
แมว
นุ่มไหมสุดยอดมีกระดิ่งด้วยตัวนี้
เขาเล่นน้ำ
ตัวนี้เอาจับเบิง
วิ วิ
เฮ้ยมีซิปด้วยทุกคน
ลากเด็ก สิบ
มีซิปรูดสิ
เยอะ
มีอะไรในนี้ ไม่มีอะไรในนี้
ลองเล่นดู
โอ้ยไม่มีอะไร เป็นซิปที่รูดไว้เก็บของ ใส่ตังค์ได้ด้วย ยอดหอมไหม เฮ้ยหอม
ว้าว
โอ้ทุกคนเอาซิปปิดซิปไปด้วย
อันนี้เรียบร้อยเลย
ผู้ใดเป็นตัวไฟเลือกว่าแม่นหมดตัวนี้
โมแมน
ตัวไฟเลือก
หนู ไม่ใช
ตัวแกะ
่
มันเป็นตัว
โมแมน
มันเป็นตัวไหนนี่มันเป็นตัวที่หนึ่งนะ
ไหน
ใช่ไหม
ตัวที่หนึ่งบ่
ไม่บ่
มันตัว
ตัวที่
บ่แมน
นี้ไม่ใช่เหรอ
บ่แมนมันเป็นตัวนี้ตัวที่
เดี๋ยวมาบังก่อน
เออใช่แล้ว
ใช่ใช่ตัวนี้บ่
มันเป็นตัวนี้
ปัญญาเลือกครับ
เออสัญญากับอ่าคนที่ชนะคนที่ถูกต้องก็คือสัญญากับพี่แกน
เอาเลยเย้
ไหนยกมือขึ้นใครเป็นคนเลือกถูก
ว่าเอาแกนเป็นตัวสีดำ
มาว่าแกนเลือกครั้งแรกไหนใครเป็นคนเลือกถูกยกมือขึ้นเลือกถูกโอ้สัญญาเลือกถูกสุดยอดมากมีการ์ดด้วยเอาการ์ดมาดูที่
วิการ การดูสิ
ว้าว
มันคือตัวหน้ากอง มันคือกาด
โอ้ยไอ้ฝ่ายเบิง
การ์ดนะครับ
ปุ้ย
ไหนดูหน่อย
เด็ก
มีการ์ดนะครับทุกคน
หอมอ่ะ
ในว่าเราเก็บได้
อ่าวันนี้เราก็ลุ้นเบบี้ที
ตอนแรกอยากได้ตัวนี้
เสร็จเรียบร้อยลุ้นเบบี้ทีของ น้องซอนย่า ไปซื้อมา
อันนี้
น้องซอนย่ามีเบบี้ทีกี่ตัวแล้ว
สี่แล้ว
สี่ตัวแล้วนะครับ
เพราะว่าซื้อตัวนี้มามันก็จะ
ล่าสุดตัวนี้ตัวน่ารักแล้วตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับตัวนี้
ทีนี้ก็จะซื้อเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยเหรอ โอ้ตัวใหญ่พอจะมีเงินไหมตัวใหญ่
เฮ้ยนี่ดูพันเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเป็นวิธีหนึ่งหมื่น
อ่า
ในการ
อ่าฝากกดติดตามช่องสองพี่น้อง
สองพี่น้องพาเพลิน
พาเพลิ น
แล้วก็
บอกเลยเร็ว บอก เอฟ ซี กดติดตามเร็ว
กดติดตามค่ะ
ติด ตาม ค่ะ
กดติดตามด้วยนะสองพี่น้องพาเพลินอ้าวเด็กๆบ๊ายบาย
สองพี่น้องพาเพลิน บาย
เจอกันคลิปหน้าครับผม